สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่วัดอะไรนะหนองจอกนะจ๊ะ หนองจอกนะคะ เขาพามา ไหว้พระก่อนจะกลับกรุงเทพ ตอนนี้ตากับยายกำลังพาเข้าไป หาพระที่ข้างใน จวนก็จะถ่ายบริเวณวัดให้ดู เงียบๆนะสงบร่มรื่นก็สวยอยู่นะคนควรจะเข้ามา มีหลายหลายวัดอยู่ เนี่ยเขาก็ทำ คล้ายๆวัดไร่ขิงเลย แต่อันนี้อยู่ที่ร้อยเอ็ด <laughs> ว่าไง ว่าไงคะ ว่าไงคะ สวยไหม อันนี้เขากำลังสร้างอะ ยังสร้างไม่เสร็จแต่ว่า
ทำไมตาเขาเป็นแบบนั้นทุกคนเลย
เขาทำจิตสงบนิ่งค่ะลูก อ๋อ เป็นกุฏิกุฏิอย่างนี้นะคะ มีน้องไก่ด้วย